สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมตตาพยากรณ์ค่ะ ก็อย่างที่ได้เห็นไปนะคะในโพสต์ เราจะมารีวิวไพ่ทาโร่สำรับนี้กันนะคะ นี่คือ Tarot to go นะคะ เป็น เป็นแบบขนาดพกพา คือมันเล็ก มันเล็กแล้วก็พกพาง่ายมากๆ ข้างในนะคะก็จะมีสมุดหนังสือเล่มเล็กๆ เป็นคำอธิบายไพ่แต่ละใบด้วย อาร์ตของไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ เป็นของ Mary Hanson Robert นะคะ นี่ คือจริงๆอ่ะมันจะมีสำรับใหญ่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยถูกย่อส่วนมาอยู่ใน อยู่ใน อยู่ใน เอ่อ ในกล่องนี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นหนังสือเล็กๆนะคะ ที่เป็นคำอธิบายของไพ่แต่ละใบ เป็นภาพสีทั้งหมดเลย สามารถเอาออกมาได้นะคะ นี่ คือน่ารักมาก แล้วเรามาดูไพ่กันค่ะ กล่องก็คือจะแบบเล็กเท่าฝ่ามือเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสองใบแรกนะคะ ไพ่ก็คือจะมีขนาดเล็ก สับง่ายนะคะ กระทัดรัด นี่คือข้างหลังไพ่ สวยงาม สีแบบ สีสด สีสดงดงามมาก อาร์ตของไพ่ก็จะแบบเป็นแนว วินเทจนะคะ เป็นแนวแบบว่า อิงเค้าโครงมาจากภาพ original สีก็จะมีความสดใส ไพ่ที่เป็นแบบหน้าคนนะคะ ก็จะมีความละเอียด มีความละเอียดอ่อน นะคะห้าเหรียญ ดู The Devil และนี่นะคะก็เป็น ทั้งหมดของไพ่สำรับนี้นะคะ เพื่อนๆชอบกันไหมคะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะจะเอาไพ่สำรับนี้มาทำนายให้เพื่อนๆกันค่ะ เราคิดว่าไพ่เล็กๆนี่มันก็จับถนัดมือดีเหมือนกันเนาะ อืม โอเคค่ะ ก็สำหรับ การรีวิวไพ่สำหรับ The Tarot Tarot to go นะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ